เอาละครับ วันนี้เราจะมาพูดเรื่องของหลักโมเมนตัมของการยิงปืนนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ปืนเป็นอาวุธที่ทรงประสิทธิภาพ เพียงเพราะถ้ามีแค่ลูกตะกั่วเล็กๆ ที่เรียกว่ากระสุนปืนมาทำงานร่วมกัน ก็จะมีอานุภาพทำลายล้างสูงมากครับ ซึ่งสามารถทำให้มนุษย์หรือสัตว์ที่ถูกปืนยิงนั้นเกิดการบาดเจ็บ พิการหรือแม้แต่เสียชีวิตได้เลยทีเดียว โดยถ้าหากเรายิงปืนออกไปจะรู้สึกเหมือนมีแรงสะท้อนกลับมา แรงนั้นเกิดจากอะไร หลักการทำงานของกระบอกปืนและลูกปืนสามารถอธิบายและคำนวณได้ด้วยกฎการอนุรักษ์โมเมนตัมหรือกฎทรงโมเมนตัม ซึ่งกล่าวว่าการชนที่เกิดขึ้นระหว่างวัตถุ 1 และวัตถุ 2 ในระบบที่ไม่สามารถถ่ายเทมวลและพลังงานระหว่างระบบกับสิ่งแวดล้อมได้ ค่าโมเมนตัมรวมของวัตถุทั้งสองก่อนการชน เท่ากับค่าโมเมนตัมรวมทั้งหมดหลังการชน โดยโมเมนตัมที่วัตถุ 1 สูญเสียไป จะเท่ากับโมเมนตัมที่วัตถุ 2 ได้รับ ทั้งนี้โมเมนตัมคือปริมาณเวกเตอร์ที่บอกถึงสภาพการเคลื่อนที่ของวัตถุ ซึ่งจะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับมวลและความเร็วของวัตถุนั้นๆ ก็เราสามารถเขียนสมการโมเมนตัมได้ดังนี้นะครับ m1 u1 บวก m2 u2 เท่ากับ m1 v1 บวก m2 v2 นะครับ m1 ก็คือมวลของวัตถุที่ 1 นะครับ m2 คือมวลวัตถุที่ 2 u1 คือความเร็ววัตถุ 1 ก่อนการชน แล้วก็ u2 คือความเร็ววัตถุ 2 ก่อนการชนครับ v1 คือความเร็ววัตถุ 1 หลังการชน v2 คือความเร็ววัตถุ 2 หลังการชน ก็เรามาดูตัวอย่างโจทย์ข้อนี้ครับ เขาบอกว่ากระสุนปืนมีมวล 0.0021 กิโลกรัม กระบอกปืนมีมวล 1.269 กิโลกรัม และความเร็วของกระสุนปืนที่ยิงออกไปเท่ากับ 390 เมตร per sec ความเร็วของกระบอกปืนนะครับ ก็จากสูตร m1 u1 บวก m2 u2 เท่ากับ m1 v1 บวก m2 v2 ครับ ก็จะได้ 1.269 คูณ 0 บวก 0.0021 คูณ 0 เท่ากับ 1.269 คูณ v1 บวก 0.0021 คูณ 390 นะครับ แล้วก็ย้ายข้างไป ก็จะได้ v1 เท่ากับลบ 0.645 เมตร per sec นะครับ ก็สังเกตได้ว่าคำตอบมันออกมาเป็นลบครับ ก็หมายความว่าวัตถุทั้งสองเนี่ยมันเคลื่อนที่ไปทิศทางตรงกันข้ามกันนะครับ ต่อไปเราลองมาดูโจทย์อีกข้อหนึ่งนะครับ เขาบอกปืนกระบอกหนึ่งยิงลูกปืนมวล 40 กรัม ด้วยอัตราเร็ว 800 เมตร per sec ผู้ยิงสามารถออกแรงต้านตัวปืนเฉลี่ย 160 นิวตัน จงหาว่าเขาจะยิงปืนในอัตราเร็วสูงสุดได้กี่นัดต่อนาทีนะครับ ก็ให้เราเขียนออกมานะครับ ว่าโจทย์กำหนดอะไรมาให้เราบ้างก็ บอก F 160 นิวตันมวลลูกปืน 1 นัด 40 กรัมนะครับ หรือทำเป็นกิโลกรัมก็ คูณ 10กำลังลบ3กิโลกรัมไป แล้วก็ U 800 เมตร per sec V เป็น 0 เมตร per sec แล้วก็ได้เวลา T 60 วินะครับ ก็วิธีทำนะครับ กำหนดในเวลา 1 นาทียิงปืนออกไปได้ x นัด จาก สูตร ft กับ mv ลบ mu นะครับ ได้ 160 คูณ 60 เท่ากับ 0.04 คูณ x คูณ 800 นะครับ เราได้ x เท่ากับ 300 นัด แล้วเราก็ตอบได้นะครับ ในเวลา 1 นาทียิงปืนออกไปอัตราเร็วสูงสุด 300 นัดต่อนาทีนะครับ ก็สรุปนะครับ กฎการอนุรักษ์โมเมนตัมก็ สามารถเปรียบได้ง่ายๆเหมือนกับการที่เรามีเงินในกระเป๋า 150 บาทนะครับ แล้วเพื่อนของเรามีเงิน ในกระเป๋า 50 บาท เมื่อเราหยิบเงินในกระเป๋าของตัวเองให้เพื่อนจำนวน 50 บาทนะครับ เราก็จะเหลือเงินในกระเป๋าเพียงแค่ 100 บาท ขณะที่เพื่อนของเราจะมีเงินเพิ่มเป็น 100 บาท แต่ผลรวมเงินในกระเป๋าของเรากับ เพื่อนของเราก่อนและหลังการถ่ายโอนจะมีค่าเท่ากันคือ 200 บาทนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ หลักการโมเมนตัมของการยิงปืนนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมขอ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ